สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยครับ ผมเมื่อนี้เฮากลับมาอยู่ที่นาคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อนี้ก็มาแสดงความยินดีครับคุณยายนางฟันเจ็ดห้านะครับฟันเจ็ดห้าแตกเต็มเต็มๆคุณยายนาง ผมบอกแล้วคุณยายนางหน้าตาสดชื่นแจ่มใสมาก ผมบอกว่ายายนางก็เลยบอกว่างวดนี้มาแน่ๆมาร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับเด็กยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่า ซึ่งก็
ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์
ถือว่า ประสบความสำเร็จมากนะครับยายนางหลายงวดติดที่ผ่านมานี่ยังบ่พลาดครับพ่อแม่พี่น้องครับ ชัดเจนมากในส่วนของตัวเลขคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เอาบาทนี้เฮากับสิมาปะเข้าไปเล่าไปจ้า
กับฟ้องฟันล่างเจ็ดห้า
ครับ ฟันล่างเจ็ดห้า
ออกเจ็ดห้าตรงๆ
ผมก็บอกแล้วว่ายายนางเดี๋ยวนี้นะเพิ่นบ่ให้เลขหลายหางเด้
ครับ
เพิ่นให้เลขน้อยลง
แมน
แล้วก็แม่นย่ำขึ้น
วิทยายุทธแก่กล้า
โอ้โห แกกะ
ขั้นปรมาจารย์เลยเนี่ย
โอ้โห ดัชนีนพเก้าขั้นที่เก้าวันต่อไป
ชี้ ชี้ไปนี่แตกตุ้มๆเลย
<laughs> แจกดูเอาโอเคครับผม
ไป
โอ้ตอนนี้กำลังหมูบอยู่ผุนยายนั่ง เอายายนั่งหมูบเพชรยัง
โอ้ยฝนกระตก
โอ้โห
เบิ้ง
ยายนั่ง
เบิ่งนี่แม่ว่ามันสิได้แต่เด็กกลางนี่
สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดี
จ้า
สวัสดีครั
ครับคุณยายนาง
บ
ครับผม สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสจะว่าเลขเจ้าสิถือกันว่าถือกี่หลีอะ
แม่น
เออ
โอ้ซึ่งจักงวดติดเหรอ
โอ้
จนนับหลง
โอ้จำบ่ได้
โอ้โหหลายมาก
จำบ่ได้ละครับ
วิทยายุทธ
โดยเฉพาะเลขวิ่งไม่เคยพลาด
โอ้โห เลขวิ่งไม่เคยพลาดแล้วก็จับคู่
ครับ
งวดนี้แหงเข่าจัง
ครับผมเต็มเต็ม
งวดก้อนกับเข่า
ครับ
เข่าสองสามเนาะเพื่อนให้เจ็ดสองสาม
ครับแมน ครับ
น่าน่ะเห็นปะงวดนี้นี่เอาไม่หยังเลยแม่ก็เฮ็ดมืดใช่ไหม
โอ้ยคือมือแถวบ้าน
เอาเจ้าคือมามืดเถอะสัน
เอาคือบ่มีไฟบ่คือบ่ไต
นี่แต่พุ่นแล้วว่าท่านมาว่าท่านฮอดสิบแปดนาฬิกา
โอ้ตั้งเวลาไว้สิบแปดนาฬิกาค่อยสิหุง
แม่น
โอ้ก็คือเสียดายไฟแห้งแต่ฮะเอาไปจิ้มซะเปียงกันนั่นหุงป่านนั้น
เย้ย เอาเอาเอาแต่ลางเด้อบัดนี้เด้อ
เอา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 
โอ้เอาแต่ลางเฮ็ดแต่ลางให้สักวันครับผม
เอาเอาเอาล้างไปก่อนเนาะคุณยายเนาะ
เอา
เอาล้างไปก่อน
บนบน
วู้บ่บ่บ่เสียแรงนะครับ ที่มาติดตามให้ FC
อืม
FC ดีใจหลายบอกว่า ไปตามยายนางแม่เรียกยายนางเขาเจ็ดหาว่าซั่น
ครับแมน
เย้ย
เฝ้าไปหาเล่าใช่ไหมว่าซั่น
เข้าตรงๆความเนี่ย
เขาตรงตรงๆพร้อม
ครับ
บ่ถือกบนก็ถือกล่างบ่ถือกล่างก็ถือกบนอยู่ว่าปานนั้น
หมดหมดกัดหมดกัดหมดกัด
ครับผม
หมดแดงแซงอยู่หัน
โอ้ก็มายืน
หวยหมด
ดีใจหลายจนมายืนควยหมดบัน
เออ
ยายวันตี
ครับผม
นางเล่นหาเด้อบ้านนี้เด้อเดี๋ยว
เอาเอาเดี๋ยวแม่เอา
เล่น เล่นหาหาศูนย์หาสองหาหาหาเจ็ดลาง
เด่นหา
อืมอืม
เนาะ งวันนี้เด่นหาหาล่างเนาะ
แมนแต่ลางนี่นี่
แต่ล่าง
แมน
เอาบนว่าท่านให้มือนี่
บอบอให้อยู่แต่ว่ามันบ่มั่นใจจักว่าสิเล่นเจ็ดหรือสิเล่น
โอ้เอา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 
แปดมันบ่ทันมั่นใจแม่นาย
ครับผม เอางวันนี้
อืม
อ่าล่างเด่นไปที่หาจับ
แมน
ครับ
คู่มีจักตัวแม่
มีสี่ซ้ำเก่า
มีสี่ตัว
จ้ะ
โอ้คนเข้มขนาดไฮเลขเทละสี่หางแตกสี่หางแตกเลยเดี๋ยวนี้
ใช้ละมองไหนละบัดนี้คือไรกระจายอยังสั่นเนาะบาดนี้เนาะ
ว่า
ผู้ผู้มาเขียนบ่มาเนาะเอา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 ไว้ใกล้ๆเอานั่นนั่นนี่เอา
ใจเบิ่งด้วยข่อยเบิ่งน้ำด้วย โอ้ข่อยบ่ได้เอื้อนหมอดูกล่องมีมานำเนาะคันเป็นแนวนี้
เออนี่นี่นี่เอาไปลงไปข้างล่าง
เก็บได้ดูหมอครับพ่อพี่น้องครับ
อ๋อนี่เดนี่เดนี่เดล่างเด่นห้า
บ่
อืม
จับคู่มีห้าศูนย์
เอาเอาเอาสิซะเอา
อืม
ห้าสองห้าห้า
สิซะ เดี๋ยวเฮาค่อยไปเขียนแปะเอา
อืม
ห้าเจ็ด
เนาะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเฮาค่อยไปเขียนแปะเอาคันเฮ็ดจังซี่นี่ FT ที่ห้าหัวเฮานี่
ครับ
เออเนาะ
อันเดี๋ยวข้างทั้งนี่นะแม่ให้เข้าเข้าไปมียังงันสามเจ็ดสามเก้าสามห้าเจ็ดเก้า
ครับผม
บนบน
โอ้ยมันเหมือนปวดเนาะ
มันกับมืดตัวเนาะของเทิงฝน
มันมืดว่าเป็นหยังแม่เดี๋ยวผมจะเอาไปแปะเอาดอกแม่
เทิงฝนพร้อมอืมอืมอืม
ผมผมจะไปเขียนแปะดอกเอา
เดี๋ยวเด้ อคุณยาย บนนี่เด่นหยังก่อครับ
เด่นเจ็ดได้แต่เด่นบ่มีร่องที่บาทนี่
ครับผม เอาสอเล่าให้น้ำเนี่ยเลย
อืม อืมเด่น
เอาโอ้ยฝนกลับมาแล้วครับ บาดนี้เด้อ
ตัวฝนก็มาได้ดิ
เอาเข้ามาได้เอาสมุดมานำเลยบ่
เด่นเจ็ดบ่มีร่องผู้เจ้าจะเอาไปเขียนเอาบ่สัน
เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเขียนมาแปะอีกรอบนึงครับคุณยาย
อืม
มีอยู่สมมุติให้รถ
เอามาเอามาเขียนเลยก็ได้นะครับ
เขียนคำปนิตี
ครับ มันมันมันสิได้เห็นเลยนะ
อืมมันก็แม่นแล้วอืม
เด้อคุณยายบาดนี้ใส่
อืมเอา
แต่ว่าหมดก็หลายโพดด้วย
บ่บ่คันขึ้นมานี่มันบ่มีดอกหมดนะยามมามาหาแม่พี่ยามมาหาแม่พี่
ครับ
เนี่ยตอดให้รถอันนี้หมุนกล้องน้ำอยู่นี่ก็ได้
เออ หมุนนำเพราะว่าให้หน้านี่มานั่งหมอนนี่เอามันยังค่อยสูง
โอ้ยก็อยู่เหมือนบนเด่นเจ็ดเนาะ
อืมเรียนเจ็ด
ล่างเด่นห้าโอ้ยทันที่ต่องวดเลย
อืม เอาก็ต่อหวนต่อพ่อนั่นแล้วแม่ก็เฮ็ดโลดเนาะ
สุดยอดครับผม
ย่านหาว่าลูกคุณคุณ
ครับ
สะอึ้งคุณเขาก็สิโทรมาแม่นบ่โทรมาได้ตัวใดแม่เขาก็
นี่เพิ่นถือหลายบ่ล่ะ
ครับ
บู๊ยทั่วประเทศเนาะเขาสิว่า
ทั่ว
ถือกันตะนาง
บ่แม่นก็ทั่วประเทศที่ทั่วโลกพุ่นที่คุณยาย
แม่น
ต้นเบิงน่ะ
แล้วแม่ได้บ่
เฮ้อ
แม่ได้บ่
บ่ได้แล้วได้แต่น้ำจังหมู่เจ้าเอามาให้เดี๋ยวแม่บ่ได้ซื้อเออแม่บ่ได้ซื้อ มีแต่ลูกซื้อแล้วก็เขาเจ้าก็หาโอนมาให้ผู้นั้นผู้นี้โอนมาให้ประมาณนี้
ครับ อืม
ตัว
เอาบัดนี้ผมจะเขียนวันที่เท่าไหร่ล่ะฮะ
เอาวันดีแม่
หนึ่งตุลาเนาะบัดนี้เนาะ
อืมหนึ่งตุลาวันเสาร์เถอะดิเสาร์ที่หกตุลาอย่าเผลอเด้ออืมเบิ่นง่าง่าเฮระบุ
เออเอาคนมีโชคกำลังลอกให้บ่
อืม
ครับลอกลอกเลยเพราะว่าให้ใน FC เบิง
อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
บน
อืมเด่นห้า
งวดบางนึงกับครับไอ้บาง
บนเด่นเจ็ด
มัน
โอ้เด่น
คุณยาย
กับเขาชุดรางนี่แหละแม่
เจ็ดเออ เอากับเขาอยู่
เลขเขาชุดรางนี่แหละนี่
แมนอันนี้พันอันอันนี้กับเขาล่างนี่นี่
เด่นเจ็ดครับ
ครับผม
มีมีตัวรองไหมครับ
บอมีจังสั้นก้อนบาดรุ่นค่อยเอาตัวร่องเอา
อ๋อโอเค บนเด่นเจ็ดจับคู่ได้สี่คู่เนาะ
ครับผม
เออ
อืม
สามเจ็ดสามเก้าสามห้าเจ็ดเก้า
อืมอ่ะ
อืม
โอ้ย
เอาก็ยังว่าโอ้ยเนาะโอ้ยคันฝนบ่ตกมันก็สิแกล้งกว่านี้อยู่แม่นบ่
ครับผมมันเปลี่ยน
อันนี้มันผันมืด เอา
ครับผม
ความต้องการโอเคโลดปล่อย
ปา
ปล่อยเต็ม
ด ฟันไปแม่นี่ ฟันไปนี่
ๆบ่ทันฟันบ่ทันตัดพร้อม
บ่ท่านตัด
บ่
สามหางเจ้าสิตัดไปใช้เลขสามสี่หางหนึ่งนะ
แม่น จับหางดูดบ่คันตัวนี้ว่าบ่มาคือเอาตัวอื่นมาเสียบคือจั่งแม่เสียบจั่งซี้แหมอืม้
โอ
ตัวนี้มันบ่มาดีว่าซั่นเราต้องเอาตัวนั้นมาเสียบเข้าไปจั่งซี้แหม
โอ้ความหมายไปอ่าใส่กันหลาย ๆ สูตรแล้วก็ค่อยมาฟันอีกทีหนึ่งเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น แม่นแม่น
อู
อันนี้คือให้เป็น
้
แต่สีแดงไม่มีเนาะไม่เป็นไรสีแดงไม่มี
ตัวอย่างไปเลย
อ่า
อืม
เอาครับปึ๊บ
ผู้ใดตามเลขคุณยายนางนี่ก็บ่ผิดหวัง
ก็
ครับ
ครับงวดบางหนึ่งก็ได้
บอกว่าผู้ใดคันเด่นเลขกันย่านางน่ะอย่าไปเด่นหางอื่นมันได้เสียหลายแม่นบ่
จะแม่นคักแน่ ครับผม
อืม
แบบนี้
เออ
นี่
อุ้ยตะกี้คือบ่เปิด
มันตะกี้เห็นเปิดบ่ได้ครับ
มันเขาก็สิเปิดได้
ตะกี้มันคือบ่พอว่ามันโทรศัพท์
เราก็เปิดได้มัน
อือ
มันเปิดไฟได้ไหม
แม่ปิดแล้วเด้โทรศัพท์ฟ้าห้องโพดเนาะ
ครับผมว่าเปลี่ยนก็ว่าเป็นหยังดอกแม่
โอ้ยบ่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 เกี่ยวมันเฮาอยู่ผู้เดียวเฮา
มันปลอดภัยอยู่โทรศัพท์ซุมนี่ ครับอ้าวสรุปบาดนี้คนมีโชค
เอา
เอาครับ ลอกแล้วก็ให้สรุปความเลยกันบ่
ล็อกแล้วสรุปเลย
แม่น
อ่าครับ อันนี้ก็คือวันนี้วันที่ 16 กันยายน
16
อืม
ตามต่องวดคุณยายนั่ง
กันยายน
เลขออกปุ๊บว่าเลขเจ้าของถือเป่าคำนวณทันที
ครับผม
นะครับ ตอนนี้นะครับ
นวดโลดแล้วเนาะ
ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมต่องวด งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2565 ครับผม บนเด่นไปที่ 7 ครับผม จับคู่ให้ 4 คู่ครับผม มี 37 39 35 แล้วก็ 79 ครับ ส่วนล่าง ล่างเด่นไปที่ 5 จับคู่ 4 4 คู่ครับผม 50 52 55 ตามด้วย 57
โอ
เอาล่ะว่า
้
นี่เด้อวงกลมตัวนี้เด้อ
ชัดเจน เอาวงเลยบอกคุณยาย
วงเลยบ่แม่
วงโลด
บู
วงรถเราใจฮ้อนหิฟ้าวงหิฟ้า
ย
อืม
ใส่ลาวยังมาวงมานี่ผม
วงเราสิเปลี่ยนใจก่อน
วงโลดบ่บ่
บ่ได้เอามานำมันนี่
นี่เด้นี่เด้เราสิเปลี่ยนใจก่อนหิฟ้าวงนี่
เปลี่ยนบ่เปลี่ยน บ่เปลี่ยนหาสองบ่เปลี่ยน
บ่
บ่
อืม
สีแดงมีบ่ป่ะ
กันเลขถึกแน่แห้งได้ใจบาดนี่
มีต้องมีแหม
แม่น
วงทันที่เร็วกว่าเสียง
มันใจเถอะดิ
อือ
เอากระสร้างว่าเนาะ
อ่า
อัน อืมลากอืม
อ่าแต่ว่าก็ถือว่าเลขคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นี่
ดึงออกอีกอีกข้างหนึ่งเปลี่ยนข้าง
อู้เขาเขาหลายงวดติดเขาอีหลีเอาเหรอกระดอกกระเดีย
เออ แล้ว แล้วว่าเฮาว่าน่ะอืมแม่นแม่นหมู่เจ้าปล่อยไปคนทุกข์คนยากเขาเจ้าก็ได้นะแม่ก็ได้บุญนำเขาเจ้าก็ว่า
แม่น แม่น
อีแม่ปล่อยมาน่ะพวกหนูบ่ได้หลายก็บ่ได้ส่งให้แม่เด้อ
ครับผม
แม่นบ่
เฮาก็ได้บุญนั่นล่ะแม่เอ้ย
ก็ ก็เฮ็ดบุญไปคันตัวแม่ว่านี่อันลูกว่า
ครับผม ได้ได้บุญได้ทานนำกัน
เศร้าซาเขาสิมาฆ่าเอ้ยมาฆ่าโลดตายเฒ่าแล้วก็ตายโลดเว้ย
ครับ
อยากตายตายโลดเออจักเขาสิมาขายติ
จักสิขายเฮ็ดหยัง
ครับคุณยายเราบัดนี้ในส่วนบนนี่
อืม
ส่วนบนนี่ละบ่
ท่านวงบ่ครับวงวงไปลงบ่
บ้องสามหาซะเพียง
โอ้ย
เออ
เอา
บน
คันคันคันมันมามันมาจั่งสั่นดีเนาะ
คือว่าจังซั่น
ครับผม
อ
เลขน่ะมันมันืมาเป็นคู่กันแหม
ม ครับ
ครับผม
คันหาคันหามามันสิเป็นหาสามหาสองหาสามล่างหาสองบน
ครับ ครับ
ครับ
นี่สิ
อ
ผม
อันนี้คือให้เป็นไปแนวคิดซั่นก่อน
ื ม
ครับผม
บัดนี้เราก็จั่งค่อยเคลียร์อีก
หลังจากที่วิเคราะห์อีก 38 สูตร
อีกสองงวด แม่น แม่น
มาฟันอีกรอบหนึ่ง
อืม
ครับผม
เอา
เออหั่นล่ะ
เอา
อ่าชัดเจนอย่าลืมว่าเขาชุดล่างเด้องวดบางหนึ่ง
รวดเร็ว ครับ
งวดก่อนงวดก่อนหน้านั้นไปเขาชุดบน
อืม
ครับ
เออ
อืมอ่าจะเอาไปพินิจพิจารณาเบิ่งสันตัวเนาะ
ครับ ครับบ่บ่แน่นี่บ่ว่าคุณยายนางนี่ แตกบนล่างสี่งวดติดเด้
อืม
สี่จังไหนหาน่ะ
สี่หาสี่หางวดแล้วนะ
บ่แม่นแตกบนล่างดิ
โอ้แต่เออแตกบนล่างสี่งวดติดเออแม่นแม่นแม่น
แตกบนล่างสี่งวดติดเด้จำได้บ่ก่อนก่อนหน้าเนี่ยอ่า
แตกบนล่างสี่งวดติดแม่นอีหลีแม่นอีหลีเอากลับมาลุ้นกันงวดสิมานี่
ครับ
แม่น
ย่านแตกฮอดเครื่องผู้นำก็บ่จัก
เออฮอดเครื่องเดียวหามาตัวนี้เด้ซั่น
ตัวไหนครับ
มักอยู่ดิแม่น่ะนี่ เพราะว่ามันเป็นวันเสาร์
อ๋อ มันมักสิเบิ่นจังซี่บ่ครับคุณยาย
อืมมันมักสิเบิ้นมันมีเลขเบิ้น
เอาบ่เป็นหยังคุณยายเดี๋ยว
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยติดตามไปใหม่
ครับ
เนาะ
เดี๋ยวคุณยายกับเอา
เราก็บ่ปล่อยหลักนี่เราเอามีแต่มาเสริมมีแต่ตัดออกมีแต่มาเสริมประมาณนี้นะ
วิเคราะห์ต่อ ครับ ครับ
เราก็ได้ว่าอืมมื้อแลงหมู่เจ้าสินอนอยู่บ่ไปวิเคราะห์กันอยู่
อืมจังหวะ
เนาะ
เอาก็ชัดเจนนะครับเนาะบาทนี้
จ้าชัดเจนแล้วแต่ว่าหาหานี่มาเด้อล่างน่ะหานี่มาล่าง
สำหรับแนวทางตัวเลขของคุณยายนางครับ ห้าแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
มา แมนแมน
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเหรอยาย
วิ่งวิ่งเลยวิ่งเลย
โอ้ยเอาเดี๋ยวผมวงสสันหานี่คือล้านเปอร์เซ็นต์แล้วครับว่าสัน
อืม อืมนี่ล่ะ
แสดงว่ามั่นใจตัวเลขหาล่างนี่มากกว่าเจ็ดบนอีกมันบ่ครับ
แมนแมนแมน แมนแมนอืมตัวนี้วิ่งล่างอืมอืม
เห็นไหมป้าโอเค อ่ะ ล่างห้าล้านมาล้านเปอร์เซ็นต์มั่นใจมากครับ คุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ครับงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2565 ครับผม เอาจังไดก็ให้เอาไปพินิจพิจารณาเบิ่งครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขของคุณยายนางเนาะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผมทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับผม คุณยายนางก็ให้เป็นแนวทางให้กันครับผม
ครับผม
เอ้าก็บ่ได้มันเป็นอีหลีอีหลอเนาะคันคันเลขสูตรที่สิมาบวกลบคูณหารน่ะบ่ทายอยู่หั่นเด้อ
เออ ครับ
ครับผม
ข่อยบ่รู้ข่อยปึกเลข
อืม
แต่หนังสือก็มาอ่านหนังสือพิมพ์พี่ดีจังค่อยแตก
ครับ
ครับผม
แต่กี้ก็ได้เอาไก่แรกออกเนาะปสี่
ภาษาไทยเราบ่ใครรู้เรื่องนี่แม่นาง
บ่ก็ยังว่า
ครับแต่ภาษาอังกฤษนี่โอ้
เรารู้แต่ภาษาอังกฤษนี่โอ้ยจำหังโหด
เป็นตานายครับ
อืม
อืม
Yes no okay หมู่นี่ come on come on หมู่นี่แม่นเพิ่นอืม เออ
เดี๋ยวก็ยังว่าปสี่สอนปริญญาตรีเนาะน้อง
เออ
อืม
เหี่ยวตะกี้โอ้ยอย่าเว้าหลายๆอยากอายคนเต็มมาเนาะแม่
ครับผม
เอา
เอาชัดเจนจ้ะก็ขอบคุณแม่นางหลาย
ก็ชัดเจนแล้วครับผม
ๆเนาะคลิปนี้เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้าเอา จ้าจ้าไปเป็นแก้วคิดเด้
อ่าอ่าครับผม
อ
ครับผม
ขอบคุณที่มาเยี่ยมมายาม
ครับผม
ครับผม
สบายใจ รวยรวยรวยงวดหนัก
ครับผม ว่านาแห้งสิรวยครับผมแม่
อีก อีกสามงวดเด้อสิติดกันนะ
โอ้สิเทียงอีกสามงวดติดกันห้วยคอย
เอามันขันงวดหนึ่งแล้วมันเคยติดเนี่ยนายสี่งวดสามงวดสี่งวดติดแล้ว
บ่ โอ้ คันมันหลุดไปงวดหนึงแล้วมันสิเทียงต่อต่อต่อกันไป
เออเออแมนแมนเฮาต้องคิดแบบนั้น
เอามันหลุดงวดไหนเดี๋ยวนี้คุณยาย
เอาก็
บ่ทันหลุดดิเลขเจ้า
กะรุดกะรุดงวดนั่นในงวดที่อันสามสองน่ะแม่ว่ามันหลุด
โอ
สามสองหลุดจังไ
ไส
้
ดเลขน่ะ
มันบ่มาตามเป้าเฮา
วงเด่นสามเจ็ด
บ่
เออ
สอง
เออ
อ่า
ครับ แต่ว่ามันออกสามสามสอง
เออ
อ่า
ครับคุณยายนางก็เลยบอกว่ามันหลุด
หั่นน่ะแม่ว่ามันหลุด
อ๋
โอ้
โค้งงวด
อ
โอ้ย
นั่นน่ะ
เขาซื้อเรียกเขาเจ้าก็ซื้อสามหกประตูอยู่แล้ว
แม่นอยู่แหล้วเฮาคิดแต่ว่าจักเขาเจ้าสิซื้อบ่ซื้อ
เอาหลุดก็หลุดสั่นคันอยากหลุดหลายก็ได้
ก็หลุดตัว
อ่า
หลุดไปงวดหนึงนะคะว่าซั่น
เออ
ครับผม
ตัว
เออ
ครับผมอ่ะ
บาดนี้จังค่อยสิสี่งวดซ้อนว่าซั่น
ครับผม
เออ
เตรียมตัวเลยบัด
ครับผม
เฮาใกล้ใกล้แล้วฝนสิขาดแล้วเฮาก็ใกล้สิลงมือทางนี้แล้วนะ
ครับผมอืม
ก็อืมก็เฮาก็
สุสถานปฏิบัติธรรมอยู่นี่
แม่น
เออเอาของสัตว์ตัวน้อยยายยายเนาะ
เออจ้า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 เอาคำแล้วลูกไปจ้า
เอาขอบคุณคุณยายหลาย ๆ ครับผม
ครับขอบคุณคุณยายครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ รวยรวยรวยลูกสาธุ
ครับ